วัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ Nobody ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพีบัน NoBoDyX กับศึกดวลหัวแถวระดับตัวบัคที่ล็อกทีมมาเป็นที่เรียบร้อย กลุ่มที่ หนึ่ง ระดับรอบ สิบหก ทีมเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายครับจีน่าวูดครับที่พิกก็อตระดับ ห้า ดาวแล้วนะครับปะทะกับ Nobody X ที่ สี่ ดาวม่วงเท่านั้นนะครับผมแต่ว่ามีอาวุธเฉพาะทั้งคู่แล้วเป็นครั้งแรกของศึกดวลด้วย แล้วก็วัดกันด้วยอาวุธเฉพาะเลยจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ เหลือ สิบเจ็ด วิครับตรงนี้ เรามาเจอกันก่อนนะ แล้วก็ตรงนี้น่าสนใจตรงที่จีน่าวูดอยู่ฝั่งสีฟ้าด้วยนะ จีน่าวูดอยู่ฝั่งสีฟ้า เอ่อ จีน่าวูดตอนนี้ความเร็วเท่าเราแล้วนะ ความเร็วเท่า Nobody นะครับ เพราะฉะนั้นจีน่าวูดจะเปิดก่อนนะครับ แล้วใครชนะเนี่ยได้ไปเจอไฮแลนด์แน่นอนนะครับผม ในรอบชิงแน่ๆนะครับเอามาดูกัน เราจะช่วยพี่บัสกันครับว่าอยู่ฝั่งสีแดง เราจะต้านทานจีน่าวูดที่อยู่ฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนได้หรือไม่ ห้าร้อยล้านปะทะโหร้อยล้านครับมันเริ่มครับ เกมสตาร์ทโตมาที่โอ้โห stun พิกกอตทั้งคู่อย่างนี้ ทั้งคู่ไม่น่าใช้ได้ใช้ ulti แล้วหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ มาครับซอมบี้แมน buff ความเร็วขึ้นมาก่อนเห็นไหมฮะจีน่าวูดเปิดก่อนแล้วนะจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเราก็เปิดตามครับ อันนี้คือ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับแต่เราว่าราชาใต้ดินเราไม่ติด stun ครับ อันนี้ก็พอมีลุ้นอยู่ครับเผื่อราชาใต้ดินเราจะ stun ซอมบี้แมนกับราชาใต้ดินฝั่งตรงข้ามได้ครับ เออเอามาดูกันมาราชาใต้ดินเราโอ้โหเราข้าม turn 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 โอ้โหแล้วไปที่ด้วงเลยครับ ไปที่ด้วงเลยบุมบุมเข้า Aura Changer มาจังหวะนี้ครับ โอ้โหแล้วระเบิดเพียกันมาเฮ้ยหรือมันข้าม ข้าม turn ราชาใต้ยังยังยังราชาใต้ดินเรากำลังจะออกครับราชาใต้ดินเราจะลังจะออกครับแต่มีลูกไฟใช้หรือเปล่าไม่มีลูกไฟใช้โอ้โหขอบคุณมากแล้วต่อยไปที่พิกก๊อตด้วยไงด้วงของจีนวูต่อยไปที่พิกก๊อตอย่างนี้โอ้โห ระเบิดเพียกันมาเอาล่ะนี่ยังได้ ulti อยู่โอเคมันไม่ใช่ลูกไฟโอเค อ๋อไม่ได้ลูกไฟพอดีจังหวะนี้ติด stun โอ้โหราชาใต้ดินติด stun แต่ว่าซอมบี้แมนไม่ติด stun ครับเอาละครับจังหวะนี้ครับ ทำให้ติดพิกพิกก๊อตติด stun ด้วงติด stun ได้อยู่ครับ ด้วงก็ยังไล่ ulti คืนกลับมาต่อยใส่ด้วงมาจังหวะนี้ด้วงบอกขอต่อยคืนด้วงบอกขอต่อยคืนไปใส่พิกก๊อตฝั่งจีน่าวูติดโล่ไปแล้วหนึ่งฮะเอาละครับแล้วด้วงขอต่อยคืนเหมือนกันครับว่าด้วงต่อยด้วงด้วงต่อยด้วงด้วงต่อยด้วงคืนครับด้วงก็ขอต่อยไปที่จักรพรรดิเด็กกับซอมบี้แมนอีกทีหนึ่งจิมมาจังหวะนี้ซอมบี้แมนติดโล่แล้วเข้าสู่ที่ที่สองด้วยความรวดเร็วแล้วเขาฝั่งตรงข้ามติด stun อยู่ครับโดนอุกกาบาตมาซอมบี้แมนเปิดก่อนครับทางฝั่งของจีน่าวูดแล้วจีน่าวูดนี่ไล่ ulti ใช้ฝั่งปีศาจไล่ ulti นะมาดูกันซอมบี้แมนของเราก็ไล่ ulti คืนนะครับเอาละครับจังหวะนี้มันอ้าวแล้วพิกก๊อตไปหวานแล้วจิงโจ้จิงโจ้มาต่อครับเอาละครับจังหวะนี้ stun ไปสามตัวที่เป็นด้วงกับราชาใต้ดินด้วยอันนี้ถือว่าคุ้มจัดครับคุ้มจัดประหยัดจริงหรือเปล่าครับ แล้วพี่ก๊อตเราจะได้ออกไหมครับพี่ก๊อตเราจะได้ออกไหมมันลุ้นกันครับปึ๊บมาติด stun ไหมพี่ก๊อตเราไม่ติด stun แต่ดวงเราติด stun ครับเอาละพี่ก๊อตมาแล้วครับอมไปแล้วกระแทกกระทืบมาจังหวะนี้ควายออกครับ โอ้โหพี่ก๊อตได้ย่ำกระหม่อมครับจังหวะนี้พี่ก๊อตได้ย่ำกระหม่อมครับแล้วก็มาครับดวงอาชูราคาบุโตะบูมบูมข้าวออเราเรารามาใส่ดวงระเบิดเพี้ยติดโล่ไปแล้วครับดวงฝั่งจีน่าวูติดโล่ไปแล้วแล้วมาจังหวะนี้ฮุกซ้ายมาฮุกซ้ายมายังรับแรงแท้ได้อยู่ครับสำหรับราชาใต้ดินแล้วฮุกขวาของจีน่าวูดครับสีฟ้าจะฮุกขวาครับยัดมาจังหวะนี้ดวงเราก็ติดโล่เช่นกันครับเอาแล้วสูสีจัดๆครับสูสีจัดๆแล้วบูมบูมข้าวอ๋อเรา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 เปี้ยงไปอัศวินจักรกลติดโล่อัศวินจักรกลอยู่แถวหลังนะสนามแรงบิดกันมาอีกทีนึงมาครับจิงโจ้จิงโจ้ครับโอ้โหอันนี้ต้องชม stun ครับอันนี้ต้องชม stun โอ้ stun stun ตัว damage ด้วยโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้เปิดทีหลังแต่ stun ตัว damage ได้อันนี้ถือว่าดวงดีครับอันนี้ชนะกันที่ดวงชัดๆครับระเบิดเพี้ยกันมาโอ้โหพี่ก๊อตเรายังยืนได้อยู่ไม่น่าเชื่อพี่ก๊อตเรายังยืนได้อยู่ไม่น่าเชื่อแล้วติดโล่มาแล้วโล่หายแล้วโดนต่อยเถื่อไม่อยู่แล้วหรือเปล่ายังติดโล่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วโดนไปหวันแล้วอัศวินจักรกลเกิดขึ้นมาใหม่แล้วป่าใส่ไอพี่ก๊อตอีกแล้วพี่ก๊อตบอกกูผิดอะไรเนี่ยเออ พี่ก๊อตบอกได้ใช้ ulti รอบเดียวครับแต่รอบเดียวนั้นคือคุ้มจัดครับโอ้ฝั่งจีน่าวูดไม่ได้ใช้ ulti นะครับพี่ก๊อตใครได้พี่ก๊อตใครได้ ulti คือชนะด้วยนะฮะใน patch นี้นะครับรู้ผลเลยครับแทบจะรู้ผลเลยครับ stun หนึ่งครับหนึ่งคือการจัดทีมสองคือ speed สามคือดวงของพี่ก๊อตที่จะได้ ulti หรือเปล่าด้วยครับเพราะว่าติด stun หรือเปล่าอันนั้นคือเหตุผลครับเหตุผลในการชนะเลยแล้วเหลือแถวหลังอย่างเดียวครับอย่างนี้ทุกตัวมีสิทธิ์โดนหมดครับสนามแรงบิดกันมาแล้ว transform ซิลเวอร์ป่ามาที่จักรพรรดิเด็กจังหวะนี้อือหือมาครับซอมบี้แมน buff แต่ว่าไม่มีใครอยู่แถวหน้าแล้วครับแล้วราชาใต้ดินเรายังอยู่ไง ราชาใต้ดินเรายังอยู่เราสามารถ stun ตัว damage ฝั่งจีน่าวูดได้อยู่ครับโอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ โอ้โหถ้าเราถ้ากลับกันเราไปเปิดก่อนแล้วเราโดน stun ตัว damage เราก็แพ้ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับผมแต่อันนี้ครับเราดวงดีครับดวงดีจัดๆจริงๆครับต่อยไปโดนเด็กติดโล่ครับแล้วสักพักก็จะเหลือแค่ด้วงกับอัศวินจักรกลนะฝั่งจีน่าวูนะครับแล้ว transform ซิลเวอร์ป่าใส่ด้วงแบบเต็มเต็มเต็มข้อครับตรงนี้เต็มข้อติดน้ำเขียวเหนียวนืดด้วยไม่ใช่เดี๋ยวต้องเรียกน้ำม่วงน้ำม่วงเหนียวหนืดน้ำม่วงเหนียวหนืดแล้วอัศวินจักรกลโดนครับโดนฮุกซ้ายอาชูราคาปุโตะถือไม้ครับไปหวันหนึ่งทีแล้วอาชูราคาปุโตะฝั่งจีน่าวูดฮุกขวามาใส่อัศวินจักรกลแต่ยังยืนได้อยู่ครับยังยืนได้อยู่แล้วไปหวันแล้ว transform ซิลเวอร์ใส่ จักรพรรดิเด็กกับซอมบี้แมนซอมบี้แมนติดโล่ครับแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วมาครับจังหวะนี้ชีบะบอมครับโฮโลแกรมสไตล์ถูหน้าจอมาเควียงชีบะไปบึ้มไปครับเอาแล้วจักรพรรดิเด็กฝั่งจีน่าวูติดโล่พร้อมกับที่มีมีพลังของพิกก๊อตยืนอยู่ครับจังหวะนี้บุมบุมข้าวอ๋อเราเราเราใส่ด้วงครับด้วงเลือดหมดด้วงเลือดหมดก็ด้วงแรงตีใส่จักรพรรดิเด็กไปหวานแน่นอนไปหวานแน่นอนแล้วเหลือแค่สองตัว damage แล้วไปหวานอีกทีหนึ่งเกิดขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง แล้วดวงใส่ละอัศวินจักรกลตรงนี้ติดโล่ได้หรือยังติดยังไม่ติดโล่ครับโอ้โหคุ้มจัดประหยัดจริงสนามแรงบิดกันมา จิงโจจิงโจคาเกรุชิรุคาจามาจังหวะนี้ติด stun กันไปเอาแล้วก็ทำให้ดวงติด stun ได้แล้วระเบิดจากสนามแรงบิดมาทำให้ Transform Silver โจมตีเหนือขีดจำกัดปาดมาจังหวะนี้ทำให้ดวงนิโรบางจะจัดแล้วระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยก็มาเข้าสู่ turn ที่สี่ครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาขอฟาดฟันด้วยขวานด้ามโจมตีมาจังหวะนี้ยังยืนไหวอยู่แล้วระเบิดเพี้ยกันมาระเบิดเพี้ยแล้วซอมบี้แมนขอหน่อยซอมบี้แมนขอหน่อยจังหวะนี้มาระเบิดเพี้ยแล้วก็ยังไงดีได้เข้าสู่ turn ของด้วงด้วงต่อยซอมบี้แมนฮุกซ้ายด้วยไม้ของเขาลงไปนอนแล้วก็ Transform Silver ใส่ด้วงเต็มๆด้วงติด stun อยู่ด้วยด้วงไล่ ulti คืนไหมด้วงไล่ ulti คืนไหมด้วงไล่ ulti ใส่อัศวินจักรกลแต่อัศวินจักรกลแล้วไม่ติดโล่ติดไม่ยอมทอเป็นทีเรียบร้อยครับแล้วด้วงไปหวันครับเกิดขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง จักรพรรดิเด็กครับเดือดจะจัดเดือดจะจัดโปรไฟล์ใหม่รอเลยขอบคุณมากครับมาร์คลักกี้แมนครับเออมาครับดวงต่อยดวงครับดวงต่อยดวงแบบนี้ดวงเราได้ต่อยคืนแน่นอนดวงเราได้ต่อยคืนแน่นอนโอ้โห มาครับใครชนะตรงนี้ไปรอบชิงกับไฮแลนด์นะแต่ไฮแลนด์ไม่น่าเป็นคลิปนะครับมาดูไลฟ์ย้อนหลังกันเอาเองนะสำหรับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นจีน่าวูดหรือโนบอเดียเข้าไปนะครับไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะครับว่ารอบชิงเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้เรามาอัดคู่ไฮไลท์ที่แบบว่าสูสีกันจัดๆจริงๆครับแต่ไฮแลนด์ใครไปเจอก็สูสีเหมือนกันแต่เรามาลุ้นคู่นี้กันก่อนถ้าเกิดเราไม่ผ่านนะเออ สมมุติว่าถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมาเออนี่ฮะจังหวะนี้เราก็เลยอัดมาให้ดูกันก่อนแล้ว Transform Silver เราโดนเปิดก่อนนะครับเราโดนเปิดก่อนด้วยนะตรงนี้ก็น่าอัดอยู่นะครับผมถ้าเกิดเราผ่านตรงนี้ไปได้เราก็จะอยู่ฝั่งสีฟ้าแล้วเพราะว่าไฮแลนด์อยู่ด้านหลังเรานะครับเราอยู่ฝั่งสีฟ้าเราเปิดก่อนไฮแลนด์แล้วก็มีโอกาสชนะเยอะอยู่แต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับตรงนี้ขนาดจีน่าวูที่ว่าเปิดก่อนโดนดวงเข้าไปครับตรงนี้โดน stun ครับ พิกก๊อตโดน stun ราชาใต้ดินโดน stun ซอมบี้แมนโดน stun มีผลหมดนะครับมีผลหมดซอมบี้แมนโดน stun หนึ่งไม่โดน buff ความเร็ว พิกก๊อตโดน stun คือไม่ได้ใช้ ulti อ่าราชาใต้ดินโดน stun ก็คือ stun ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับผมมีผลหมดตรงนี้แล้วราชาใต้ดินของเราไม่ติด stun ไงแล้ว stun ราชาใต้ดินฝั่งตรงข้ามได้ก็ได้ stun รัวๆนะครับอีกฝั่งทำอะไรไม่ได้นะครับผลก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อยมาจังหวะนี้ดวงไปหวานแล้วเกิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งและเข้าสู่ turn ที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยครับซอมบี้แมนลุกขึ้นมาพร้อมสนามแรงบิดแรงจัดๆจริงๆแล้ว Transform Silver ป่าใส่อัศวินจักรกลอัศวินจักรกลไปหวานสักทีหนึ่งแล้ว Transform Silver ใส่ซอมบี้แมนอันนี้คุ้มครับอันนี้คุ้มครับเพราะว่าซอมบี้แมนจะลงไปนอนก่อนที่ดวงของเราจะได้ต่อยครับแล้วดวงต่อยไปที่จักรพรรดิเด็กกันมาจักรพรรดิเด็กยืนคนเดียวเหงาๆตรงนี้เอาละครับแล้วจักรพรรดิเด็กไม่ใช่ดวงมาต่อยที่ราชาใต้ดินราชาใต้ดินยังยืนได้อยู่แล้วไปหวานครับดวงแล้วดวงต่อยไปที่อัศวินจักรกล แล้วก็ไปหวานแล้วจังหวะนี้อัศวินจักรกลป่าใส่ ราชาใต้ดินที่ยืนถึกๆยืนทนยืนนานอยู่เกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ซอมบี้แมนลุกขึ้นมามาครับซอมบี้แมนถึง turn ของฟาดฟันมา อูแรงอยู่นะ ติดกระหน่ำด้วยครับตรงนี้แล้วซอมบี้แมนบอกขออีกทีนึงให้ดวงเลื่อนรถให้เยอะที่สุดครับดวงต่อยดวงครับโอ้โหดวงต่อยดวงจังหวะนี้เออแล้วดวงของเราก็ต่อยคืนนะดวงของเราก็ต่อยคืนไปที่ดวงครับโอ้โห ต่อยกันไปต่อยกันมาต่อยกันไปต่อยกันมาด้วงไปหวานเรียบร้อยเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ด้วงก็ต่อยอัศวินจักรกลด้วงต่อยอัศวินจักรกลแบบนี้เปี้ยงไปแล้วก็อัศวินจักรกลเกิดขึ้นมาใหม่ไหมเกิดขึ้นมาใหม่แล้วป่าใส่ใครป่าใส่แถวจักรพรรดิเด็กครับอันนี้คุ้มมากครับคุ้มมากครับตรงนี้แล้วด้วงต่อยมาที่ด้วงแล้วราชาใต้ดินติดโล่ครับราชาใต้ดินติดโล่เลยยังราชาใต้ดินยังไม่ติดโล่แล้วต่อยใส่อัศวินจักรกลจังหวะนี้บุ้มบุ้มข้าวบุ้มบุ้มข้าวไปแล้วเกิดขึ้นมาใหม่เปล่าเกิดขึ้นมาใหม่แล้วป่าใส่ราชาใต้ดินติดโล่เป็นที่เรียบร้อยครับไปหวันด้วยซ้ำมา แล้วดวงของเราก็อยู่รอดปลอดภัยแล้วครับแบบนี้เพราะว่าราชาใต้ดินไปหวันแล้วครับพอราชาใต้ดินไปหวันปุ๊บตัวแทงข้างหน้าไม่มีครับพอไม่มีอย่างนี้ครับในแถวของด้วงครับจะไม่โดนด้วงฝั่งตรงข้ามต่อยนะครับอันนี้คือเรื่องที่ดีครับอันนี้ทีมงานจัดทีมได้ดีจัดๆจริงๆครับเพราะว่าราชาทะเลลึกเอ้ยไม่ใช่ราชาใต้ดินแถวหน้าไปหวันก่อนนะครับจักรพรรดิเด็กไปหวันทีหลังนะครับ เออราชาใต้ดินไปก่อนแบบนี้ครับไม่มีตัวยืนค้ำข้างหน้าให้ด้วงโดนต่อยฟรีครับด้วงจะบังคับต่อยแค่ อัศวินจักรกลกับเด็กเท่านั้นครับแล้วซึ่งอัศวินจักรกลของเราชีวิตยังเหลือเยอะกว่าอัศวินจักรกลฝั่งจีน่าวูดครับป่ามาณจุดๆนี้ไปหวานแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วป่าใส่จักรพรรดิเด็กอันนี้จักรพรรดิเด็กยังต้องรับแรงกระแทกอยู่ครับแล้วยังยืนไหวอยู่ด้วยฮะแล้วมาครับดวงใส่ล่าอัศวินจักรกลแต่อัศวินจักรกลของเราก็ยังมีชีวิตอยู่แน่นอนครับเกิดขึ้นมาใหม่ป่าใส่อัศวินจักรกลถ้าป่าใส่ด้วงจะคุ้มมากแต่ป่าใส่อัศวินจักรกลก็ได้ครับอัศวินจักรกลไปหวานแล้วไม่มีเอาไม่มีชีวิตคืนกลับมาครับและเข้าสู่ turn ที่หกเป็นที่เรียบร้อยครับฟาดฟันกันมานะจุดๆนี้ มาครับต้องลุ้นให้ดวงอ่าดวงดวงต่อยอัศวินจักรกลคือคุ้มครับเพราะว่าอัศวินจักรกลของเราจะเกิดขึ้นมาใหม่พร้อมป่าใส่ซอมบี้แมนครับแล้วซอมบี้แมนก็จะไปหวานเลยครับจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยเหลือดวงแค่ตัวเดียวพร้อมกับขึ้นมาจังหวะนี้ของซอมบี้แมนแล้ว buff ความเร็วให้กับดวงอ้าวแต่เรียบร้อยแล้วครับจบเกมไปก่อนครับโอ้ตรงนี้ ขอแสดงความยินดีกับพี่บาโดบอดี้เอาชนะจีน่าวูดไปได้ขอบคุณจีน่าวูดจริงๆฮะที่สร้างสีสันให้กับเกมนี้แล้วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยดีกว่านะครับผมตรงนี้แล้วไปเจอกันในไลฟ์นะครับดูไลฟ์ย้อนหลังกันด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้ว่า NoBodyX เอส อาร์ King Highland บาจิแกนสี่เทพจะเป็นอย่างไรก็รอดูในไลฟ์ย้อนหลังนะครับขอบคุณกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ